สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ ต้องคิดอย่างผู้นำ จากข้อเขียนสร้างสรรค์สู่ความสำเร็จในชีวิตและการงานของอาจารย์วีรชัย สลัด และอาจารย์ชวนพิษโกแว ตอนที่เจ็ด ประสิทธิผลและประสิทธิภาพ ตัวกำหนดผลงานไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือศาสนกิจ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าเราต้องการใช้ศักยภาพที่อยู่ภายในให้ได้ผลสูงสุด เราจะต้องศึกษาเพื่อทำความรู้จักกับมันอย่างถ่องแท้ การทำงานโดยไม่คิดถึงประสิทธิผลและประสิทธิภาพ แสดงให้เห็นว่าบุคคลผู้นั้นไม่ได้ให้ความสนใจต่อทรัพยากร ไม่สนใจว่าศักยภาพที่ปลดปล่อยออกไปนั้นจะได้ผลสูงสุดหรือไม่ พูดง่ายๆก็คือบุคคลนั้นเป็นคนไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต และไม่มีเป้าหมายชัดเจนในการดำเนินชีวิต ชีวิตที่โลดแล่นอยู่ในโลกนี้มีความจำกัด ความรู้ความสามารถทั้งหลายที่มีอยู่ จะดำเนินไปถึงจุดสูงสุดเมื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปี หลังจากนั้นมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไม่ว่าเราจะบำรุงด้วยอาหารเสริม หรือยามหัศจรรย์ใดๆ ก็ไม่สามารถยับยั้งความถดถอย ทั้งกำลังวังชา สติปัญญา ความรู้ และสมรรถะในการทำงานได้ ถ้าเรามีความมุ่งหมายในใจว่าจะต้องได้อะไร ทำอะไร และจะเป็นอะไรแล้ว อีกทั้งถ้าเราอยากเห็นผลงานที่เป็นรูปธรรม ตั้งหวังไว้ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเราจะต้องคิดถึงเรื่องประสิทธิผลและประสิทธิภาพ ประการแรกให้เรามาพิจารณาความหมายของคำว่าประสิทธิผล ความหมายของพจนานุกรมหมายถึงผลสำเร็จผลที่เกิดขึ้น บุคคลที่สามารถพบความสุขใจ ภูมิใจ ปลื้มใจในบั้นปลายของชีวิตคือ คนที่มองย้อนกลับไปแล้วเห็นผล นั่นคือผลที่เกิดจากหยาดเหงื่อแรงงาน ผลที่เกิดขึ้นจากความเพียรพยายาม ผลที่นำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่ตนเองและวงตระกูล ผลที่ทำให้ผู้อื่นอยากรู้จัก อยากศึกษา และอยากจะเอาเป็นแบบอย่างในทางตรงกันข้าม ชีวิตของบางคนเมื่อเดินมาถึงปลายทางและมองย้อนไปสู่อดีตแล้ว กลับเห็นผลที่ไม่พึงปรารถนา ผลแห่งกิจการที่ประณามตนเอง อีกทั้งสร้าง ผลกระทบต่อเนื่อง แก่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและวงตระกูล ส่วนบางคนจบลงด้วยการเป็นคนไร้ผล ชีวิตปราศจากแก่นสารและจุดมุ่งหมาย เมื่อเขามองย้อนกลับไปจะเห็นว่า เมื่อก่อนนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่เหมือนเดิม ประสิทธิผลจึงมีความหมายสำคัญต่อการสร้างอุปนิสัย การสร้างคุณภาพชีวิต คนที่มีประสิทธิผลจึงเป็นคนสร้างชีวิตที่ได้รับความศรัทธาและน่าเชื่อถือ เป็นบุคคลที่คิดดี พูดดี และทำดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีทัศนคติที่ดี เป็นไปไม่ได้เลยที่คนเราจะเก็บ เกี่ยวผลประโยชน์สำเร็จที่ดีโดยไม่พัฒนาตนให้เป็นคนดี พระเจ้าจะทรงอวยพรให้เกิดผลดี แก่ผู้ที่เห็นคุณค่าของความชอบธรรม และคุณธรรมของพระองค์ อีกทั้งปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ในพระวจนะที่เราศึกษากันมาตลอด ประการที่สอง ประสิทธิภาพ คำว่าประสิทธิภาพตามพจนานุกรมหมายถึงความสามารถที่ทำให้งานเกิดผลสำเร็จ การเป็นคนที่มีศีลธรรมถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะพัฒนาความสามารถในการต่อยอดให้กับชีวิต ความสามารถเป็นเรื่องของความรู้ นั่นคือ รู้ว่าจะทำอะไรและทำเพื่ออะไร ส่วนทักษะเป็นความสามารถเฉพาะตัวว่าจะทำอย่างไร ทั้งความรู้และทักษะเป็นเรื่องของการต้องทำ เพราะถึงเราจะเป็นคนดีขนาดไหน แต่ถ้าเราขาดความรู้และทักษะ งานและชีวิตก็จะเจริญไม่ได้ ความเป็นคนดีความเก่งจะพัฒนาไปพร้อมๆกัน ความรู้กับความชำนาญช่วยให้เรานำเทคโนโลยีและระบบการบริหารอันทันสมัยเข้ามา ทำให้เกิดผลงานที่มากขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิม ในทุกยุคทุกสมัยนั้น ทุกคนและทุกวงการแสวงหาคนที่มีทั้งประสิทธิผลและประสิทธิภาพ แต่ถ้าไม่สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง ก็จะต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมและชวนพิษอยากจะขอแนะนำจากประสบการณ์ ให้เลือกผู้ที่มีประสิทธิผล ผลคนดีแต่ไม่เก่งมาก ดีกว่าคนเก่งมากขี้โกง และไม่ซื่อสัตย์ ยังมีคนเก่งแต่ขี้โกง และไม่สัตย์ซื่อมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งนำความหายนะมาสู่ตน และงานเร็วขึ้นเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ คำแบ่งปันหนุนใจนี้จากประสบการณ์ของท่าน และประสบการณ์ของผู้ที่เป็นผู้นำ หัวหน้าครอบครัว องค์กร หรือบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ หรือโครงการใหญ่ๆ หรือคณะรัฐบาล ทั้งนั้นแหละครับ มาจากประสบการณ์ที่เราจะต้องเรียนรู้และยอมรับกันได้ว่า ถ้าเราเป็นคนไม่สัตย์ซื่อ เป็นคนขี้โกง และไม่รู้จักพัฒนาตนเอง ก็จะทำให้เรานั้นไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีประสิทธิผล จงให้ครอบครัวของเราทุกคน ศึกษาซึ่งกันและกันแบ่งปันให้ข้อคิดซึ่งกันและกัน ฉะนั้นจะเกิดผลแก่ชีวิต และให้เป็นสิ่งที่สู่ความสำเร็จด้วยความสุขและสันติสุข และอยากจะให้ท่านผู้ฟังเปิดฟังบ่อยๆในรายการของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด ชวนพิษโกแวคู่พระพรที่หนุนใจเราในหลายๆเรื่อง ในหลายๆอัลบั้มนั้นที่ท่านได้ติดตาม ก็จะเป็นพระพรแก่ชีวิต และเป็นมงกุฎนพคุณแก่ชีวิตของท่านและครอบครัว ผมพันโลงขอพระเจ้าขอองค์พระผู้เป็นเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ